แล้วเราก็ได้แล้วนะครับกับ หอยเสียบนะฮะเขาก็จะย่างมาให้แบบว่าสดๆนะครับ นี่ คุณดีอร่อยมาก ขึ้นมาแล้วก็ซวกเข้าไป สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับกับช่วงกายพาชิมนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หัวหินนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมากินหอยเสียบจ้าเนี่ยซึ่งหอยเสียบที่เนี่ยก็จะอยู่ตรงทางขึ้นไปเขาหินเหล็กไฟนะครับก็จะต้องผ่านในส่วนของ ในตัว ห้างที่อันตึงนะครับ ไปก่อนนะครับนี่ นี่นะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็เลี้ยวขวานะฮะ ร้านเจ๊เบียร์หอยเสียบเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ตรง ซอยหัวหินห้วยมงคลซอยเก้านะครับซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม กับ ห้าง เขาเรียกอะไร บ้านพักจีอันตึงนะครับนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ร้านเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนี่นี่นี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรให้เราได้นั่งกินบ้างนะครับ ว้าว โอ้มีหลายอย่างเลยนะ มีทั้งปลาหมึกมีทั้งหอยเสียบ หมึกบดก็มี ลูกชิ้นก็มีนะครับไม่ใช่เพียงแค่ว่าหอยเสียบอย่างเดียว มีปลาหมึกแห้ง นะฮะ
เขาถามนี่แหละครับ
อืมร้านเจ๊เบียร์ อืมนี่เจ๊เบียร์อยู่นี่นี่นี่
หยิบได้เลยนะ
อืม
เอาอันนี้ยี่สิบนะ
อ่าเราจะอันนี้คืออะไร
ปลาครับสามชิ้นสิบบาท
นี่คือเนื้อปลาเหรอ
เขาจะเขาจะย่างให้มันกรอบๆ
นี่คือเนื้อปลา สามชิ้นสิบบาท นี่คือเนื้อปลานะครับนี่สามชิ้นสิบบาท อ่ะไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็เอาหอยเสียบ อ่ะ นี่คือหอยเสียบ เอาอะไรอีก เอาหมึก นี่เอาหมึกแบบนี้ เออ อ่ะ อ่ะ เราก็ใส่ใส่ไป นะ หยิบใส่ใส่ไปมีอะไรอีก ก็หมึกอันนี้อันนี้มีหนวดอ่าอันนี้อ่า อืมโอเค อ่ะเอาอีกอ่ะ นู่นไงไม่เอา
นี่อะไรอะครับ
อันนี้กุนเชียง
คุณเชียร์ อันนี้อะไร
อืมเอาเอาไปก็ใส่ยังยางใส่ใส่ไปอืม อ๋ออันนั้นไหม
อันนี้ไม่ต้องย่างแล้วใช่ไหมครับ
นี่ไงอันนี้นี่นี่นี่ปลาหวาน
นี่
อืม อ่ะหยิบไปดิ
อะไรครับ
อ๋อมีไข่หมึกด้วยโอ้น่าสนใจมีไข่หมึกด้วย ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ
เริ่มล้นแล้ว
มา อันนี้อันนี้ปลาหวานไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้หยิบไปแล้วใช่ไหมปลาหวาน
ที่หยิบแล้วไงหยิบตรงนี้อ่ะ
อ่ะหยิบอ่าอ่าเหมือนกัน
ติดเขาเลยแบ่งกัน นี่
อ่ะโอเคอ่ะหยิบไปสองอืม
นี่กินได้เลย
อ่ะแค่นั้น
อันนี้ไม่อุ่นแล้วนะไปวาง
อืม นี่ฮะหยิบนิดเดียวเต็มถาดเลยจ้า <laughs> อ่าเดี๋ยวให้ให้ เจ๊น้อยเขาเอ้ยเจ๊เบียร์เขา ย่างให้นะครับนู่นเขาก็จะมีแบบว่า ผักแหนมผักแหนม นี่นะฮะ วางได้เลยใช่ไหมครับขอบคุณครับครับผม พูดนะครับ อ่าไม้เท่าไหร่อะครับอันเนี้ย
ไข่หมึกยี่ห้าค่ะหอยตำจะยี่สิบ
อ๋ออันนี้
ไม้ละสิบจ้ะ
อ๋อไม้ละสิบอันนี้กำละยี่สิบอันนี้ยี่สิบห้าอ๋อร้านเปิดมานานยังอะครับ
อ๋อเปิดหลายปีแล้วค่ะสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีแล้วโอเคแล้วแล้วร้านเปิดอ่ากี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ประมาณสี่โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนจ้ะ
สี่สี่โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนมีวันหยุดไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ค่อยมี
ไม่หยุดใช่ไหมฮะโอเคครับขอบคุณครับ นี่เราก็นั่งกินตรงนี้ได้ แล้วเราก็ได้แล้วนะครับกับ หอยเสียบนะฮะเขาก็จะย่างมาให้แบบว่าสดๆนะครับแล้วเขาก็ที่สำคัญก็คือเขาจะมีตัวผักแหนมก็คือมะละกอนะครับแล้วก็มีเป็น ตัวน้ำจิ้มซึ่งเป็นน้ำจิ้มชนิดเดียวกับตัวเนี้ย ใส่มาให้นะครับเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เรามาเริ่มกินกันเลยกัน อันนี้เป็นไข่หมึกนะฮะซึ่งเป็นไข่หมึกตากแห้งนะครับแล้วก็เอามา ย่าง นี่ คุณดีอร่อยมาก เดี๋ยวกินกับอันนี้ด้วย เทคนิคการกินนะ เราก็เอาไม้จิ้มเนี่ยนะ หนีบขึ้นมาจ้ะ หนีบขึ้นมาแล้วก็ซวกเข้าไป อร่อยมาก อืม อืม มาร้านหอยเสียบ ก็ต้องกินหอยเสียบ บอกเลยว่า หอยเสียบเวลาเขาย่างมานะมันจะแบบว่าพอร้อนๆปุ๊บมันจะหอมแล้วก็นิ่มนะฮะ ถ้าเรากินแบบว่าที่เขาขายขายไปที่แบบว่าเขาย่างเสร็จแล้วอ่ะมันจะแห้งแล้วมันก็จะเหนียวนะฮะ อืม อืมอร่อย อืมตักกรอบ อืม อืม แล้วเราก็กินจนฟาดจนเรียบเลยนะฮะสภาพก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ <laughs> บอกเลยอร่อยมาก นะฮะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาที่หัวหินนะครับแล้วอยากกินหอยเสียบ แนะนำร้านนี้เลยนะครับร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านลับๆอีกร้านหนึ่งของหัวหินนะฮะก็มาทานกันได้เลยนะครับแล้วก็เอาเป็นว่าท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับเอาเลยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปกินอะไรอร่อยๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ